ก็บ่อยนะพูดถึงบ่อยบ่อย
ส่วนใหญ่เป็นเหตุการณ์อะไรบ้าง
ส่วนมากก็ ระเบิดเหตุ511ครับและเกิดไฟไหม้ ต้องออกไป ทุกเวลาครับต้องระวังเดินทางกลับบ้านก็ต้องระวังไม่รู้ใครจะมาทำร้ายเราครับต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็วันก่อนนี้เจอแล้วก็วางเอาขึ้นบนท้ายรถ แล้วก็เอาลงพอแกะดูแล้วมันเป็นวัตถุระเบิดครับ
กลัวธรรมดาอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับสัปดาห์นี้ผมและทีมงานพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนขวัญเมืองเทศบาลนครยะลานะครับหากจะกล่าวถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งเกิดมาเป็นระยะเวลา10 ปีแล้วนะครับเราก็พบว่ามีผลกระทบโดยตรงต่อผู้คนทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือผู้คนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างทหารและตำรวจนะครับนอกจากนั้นแล้วอาจจะมีบุคลากรทางการศึกษาเช่นผู้ประกอบวิชาชีพครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้หลายครั้งมักจะตกเป็นเป้าหมายของผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่แต่นอกเหนือจากกลุ่มบุคคลเหล่านี้แล้วนะครับ อีกกลุ่มบุคคลหนึ่งซึ่งถือว่าทำงานในพื้นที่เสี่ยงและต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำงานในขณะเดียวกันพวกเขาเองก็ต้องเสี่ยงกับการสูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าผมกำลังพูดถึงบุคคลซึ่งเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยที่ทำงานอยู่ในพื้นที่อย่างที่เราเห็นบ่อยครั้งนั่นก็คือพนักงานดับเพลิงหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เก็บขยะของหน่วยงานหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเขาก็อยู่ในฐานะของกลุ่มเสี่ยงไม่แพ้กับประชาชนทั่วไปครับ ทันทีที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หรือทันทีที่เสียงระเบิดดังขึ้นเราจะเห็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างตำรวจและทหารรีบรุดเข้าไปในพื้นที่โดยทันทีนะครับแต่อีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่รีบรุดเข้าไปในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันก็คือหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมกำลังพูดถึงพนักงานดับเพลิงนะครับก็รีบเข้าไปในพื้นที่เพื่อควบคุมเปลวไฟซึ่งกำลังลุกไหม้อยู่เช่นเดียวกันรถคันนี้ครับกู้ภัยปวงประชาก็จะรีบเข้าไปในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ที่พร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้วันนี้เราจะไปพูดคุยถึงการทำหน้าที่รวมถึงขวัญกำลังใจของพนักงานดับเพลิงซึ่งต้องทำหน้าที่ในเขตเทศบาลนครยะลาไปพูดคุยกันกับหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครยะลาครับ
ก็มีเกิดเหตุระเบิดก็พอเขาแจ้งปุ๊บเราก็ต้องรีบออกเลย ก็ว่าในกรณีมีไฟติดขึ้นมาเราก็ต้อง เข้าเผชิญเหตุ
ต้องต่อสู้กับไม่รู้ใครเป็นผู้ร้ายครับ เราเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างเดียวครับ แล้วแต่โชคชะตาบางครั้ง <laughs> เพื่อเอาชีวิตรอดมาแค่นั้นนะครับ
หลักๆของพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็คืออัคคีภัยนะครับซึ่งเป็นลักษณะของอัคคีภัยที่ ไม่เหมือนพื้นที่อื่นนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อมีอัคคีภัยก็จะมี การสร้างสถานการณ์ร่วมนะครับ อย่างเช่นการลอบวางเพลิงนะครับ ลอบวางเพลิงเสร็จก็จะมีการ วางวัตถุต้องสงสัยไว้นะครับอาจจะเป็นวัตถุต้องสงสัยจริงๆ ก็คือระเบิดนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะมีการหลอก นะครับ แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ เหตุอัคคีภัยที่เกิดในพื้นที่นครยะลานะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็คือการ ลอบวางระเบิดแล้วก็ทำให้เกิด อัคคีภัยร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นที่เกิดขึ้น ครั้งล่าสุดนะครับที่หน้าแขวงการทาง นะครับ มีการวางระเบิดแล้วก็ใส่น้ำมันเชื้อเพลิงไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดระเบิดแล้วก็จะมีการ ลุกไหม้ไปยังตัวอาคารนะครับ ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายให้กับ ทรัพย์สินนะครับ ของประชาชนแล้วก็ของทางราชการ เป็นอย่างมาก
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานอยู่ในพื้นที่ของความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้หรือแม้แต่ในเขตเทศบาลนครยะลาเนี่ยถือว่าต้องเผชิญกับภาวะยากลำบากในการทำงานหรืออยู่ในสภาพที่เสี่ยงมากนั่นเองนะครับ จะมีแนวทางในการระวังตัวเองหรือป้องกันรักษาความปลอดภัยในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับเจ้าหน้าที่ในทำงานในพื้นที่นี้ยังไงบ้างครับ
ในการปฏิบัติงานของพวกเรานะครับ ที่ผ่านมานั้น เราก็เผชิญเหตุในลักษณะที่มีความเสี่ยง มาเกือบทุกครั้งตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมานะครับ ไม่ว่าจะมีการวางเรือใบนะครับเมื่อปี 2547 ตอนที่ปิดเมืองนะครับ ก็มีการวางเรือใบตรงหน้า ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ในที่ทำงานในนี้ครับมีแนวทางในการป้องกันหรือรักษาความปลอดภัยอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ ในการปฏิบัติงาน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเองนะครับก็พยายามยืนบัง ตัวรถเนี่ยนะครับ ถ้าเราบังรถได้เราก็พยายามบังนะครับแต่เราก็พยายามเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะครับพยายามหาสิ่งกำบังนะครับ เราจะไม่พยายามยืนโล่งๆ จริงๆแล้วเราอยากจะนอนหมอบเหมือนตำรวจทหารเวลายิงต่อสู้กับคนร้าย
เวลาดับเพลิงอย่างเงี้ยครับ
ครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าเรานอนเราจะ ใช้น้ำฉีดเข้าหาเป้าหมายไม่ได้นะครับ
ทีนี้ในการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในฝ่ายอื่นๆยกตัวอย่างเช่นตำรวจที่ลงไปในพื้นที่ซึ่งเขาก็ต้องลงไปดูแลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่การประสานงานร่วมกันเนี่ยทำยังไงครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดในการทำงานในพื้นที่เช่นพอมีเหตุเกิด ระเบิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องลงไปในพื้นที่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีข่าวลือถึงเหตุระเบิดครั้งที่2ที่อาจจะตามมาอย่างนี้ประสานกับเจ้าหน้าที่ยังไงครับ
ในการออกปฏิบัติโดยส่วนใหญ่ อาจจะมีการประสานกันระหว่าง วิทยุสื่อสารของเทศบาลกับ หน่วยงานของ ฝ่ายความมั่นคงนะครับ ตำรวจทหาร อำเภอนะครับ ซึ่งเราประสานกันตลอดนะครับว่า เกิดเหตุที่ไหน และโดยส่วนใหญ่ เราทำงานแบบบูรณาการมาตลอดนะครับก็คือจะมีกำลังเจ้าหน้าที่ เข้าไป ในที่เกิดเหตุ อาจจะไปก่อนหรืออาจจะถึงพร้อมๆกันนะครับ และจะมีการดูแลความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันทุกครั้ง
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เช่นเกิดเหตุระเบิดอย่างนี้ครับเคยมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครยะลาได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้บ้างไหมครับ
ในขณะปฏิบัติหน้าที่ยังไม่มีนะครับแต่นอกเวลา มีนะครับประมาณ 2-3 ท่านถ้า มีการเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับก็ทางรัฐบาลก็จะจ่ายให้ 500,000 นะครับ ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเสียชีวิตก็รับ 500,000 แต่ในส่วนของ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างน้อยๆนะครับจากศูนย์เยียวยานะครับ ได้รับแน่นอนนะครับแต่ในส่วนของเทศบาลก็มีนะครับ ก็มีการช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วครับ
ครับสมมุติว่ามีการแจ้งมาว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งนะครับขั้นตอนแรกของการทำงานเนี่ยทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับก็คือเจ้าหน้าที่สื่อสารนะครับ รับข้อมูลมานะครับ ก็แจ้งมาทางวิทยุสื่อสารซึ่งทุกคนก็มี พกกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในการปฏิบัตินะครับก็คือเวรยามเตรียมพร้อมประจำสถานี ทั้ง3สถานีจะ ออกทำงานโดยทันที นะครับเหตุเกิดระเบิด จะมีการลุกไหม้ของไฟหรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับหรือยังไม่ระเบิดแต่เพียงบอกว่ามีวัตถุต้องสงสัยนะครับเราก็จะเคลื่อนตัวไปยัง ใกล้ที่เกิดเหตุ ทันทีนะครับโดยที่ อยู่ในระยะที่ปลอดภัย นะครับถ้ามีการลุกไหม้ขึ้นมาก็จะสามารถปฏิบัติงานได้ทันที
เมื่อเกิดเหตุขึ้นในพื้นที่ อุปสรรคสำคัญของการเข้าไปทำงานในพื้นที่ด้วยความยากลำบากนี่ต้องมีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ความยากลำบากนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นก็คือเรื่องของการ จราจร นะครับ การจราจรเป็นอุปสรรคหลักในการปฏิบัติงานนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับตั้งแต่ปี 2547 นะครับอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับ 1เรือใบ 2ระเบิดวางอยู่ทางนู้นนะครับ
อ๋อด้านหน้าเลย
2ครั้งที่มีระเบิด
ครับ
เมื่อมีเหตุ รถเราออกทำงานนะครับวิ่งออกไปถึงกลางถนนก็ระเบิดนะครับ2ครั้งนะครับที่เกิด
ครับ
คือเป็นการวางระเบิดเพื่อ ขู่แม่พวกเราออกทำงาน นะครับ ซึ่งเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้วอันตรายที่ คิดว่าน่ากลัวที่สุดก็คือ second bomb
ครับ
ลูกที่2ไม่ทราบอยู่ไหน
คุณผู้ชมครับข้างหลังผมตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดในเขตสวนขวัญเมืองเนี่ยเขากำลังทำความสะอาดสระน้ำในเขตของสวนขวัญเมืองอยู่นะครับ เราก็รู้กันดีว่าในเขตเทศบาลนครยะลานั้นถือว่าเป็นเขตเทศบาลหนึ่งซึ่งมีความสะอาดเป็นที่ชื่นชมของผู้คนมากมายทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับพวกเขาเดินทางมาเที่ยวที่นี่ก็จะเห็นว่าที่นี่นั้นมีความสะอาดติดอันดับ ต้นๆของประเทศไทยทีเดียว เทศบาลนครยะลานั้นให้ความสำคัญกับเรื่องราวของการทำความสะอาดอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เก็บขยะทุกๆเช้าของเทศบาลนครยะลานะครับถ้าเป็นพื้นที่อื่นเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะตื่นมาตั้งแต่เช้าหรืออาจจะบอกว่าตีหนึ่งตีสองนะครับสำหรับบางพื้นที่แต่ในเขตเทศบาลนครยะลานั้นพวกเขา ต้องเก็บขยะด้วยความปลอดภัย ไม่ใช่ความปลอดภัยจากเรื่องราวของสาธารณสุขนะครับแต่ว่าเป็นความปลอดภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งก็ต้องเก็บขยะไปด้วยและก็รักษาความปลอดภัยพร้อมไปด้วยวันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครยะลานะครับถึงการทำงานของพนักงานเก็บขยะในพื้นที่เทศบาลนครยะลาครับ
ก็บางครั้งบางคราวมันก็กลัวแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ครับหน้าที่ต้องทำทุกวัน
ก็ธรรมดาแล้วมันต้องปรับปรุงใหม่แล้วก็ ดูให้ถี่ถ้วนขึ้นนิดหนึ่ง
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลนครยะลาวันหนึ่งตกประมาณ 65-75 ตัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับฤดูกาล โดยเฉพาะฤดูนี้เป็นฤดูที่ผลไม้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ 70 ตัน
ครับการเก็บขยะของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของขยะเนี่ยนะครับถือว่าถ้าเป็นพื้นที่อื่นๆก็ถือว่าทำงานไปตามปกติแต่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครยะลานะครับอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือถนนรวมมิตรซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อยู่บ่อยครั้งนะครับเจ้าหน้าที่จะมีวิธีการในการปรับตัวกับการทำงานอย่างไรบ้างครับ
แต่เดิมมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นครยะลาได้ชื่อว่าเป็นนครที่ สะอาดที่สุดในประเทศไทย และเคยได้รับรางวัลพระราชทาน
ครับ
ที่มีความสะอาดดีเด่นมาแล้ว
ครับ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบคณะผู้บริหารเทศบาลก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของ ของพนักงานเก็บกวาดขยะหรือเก็บขยะด้วย
ครับ
ซึ่งคนพวกนี้ก็เหมือนครอบครัวของเรา
ครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ย่อมมีความเสียใจ คณะผู้บริหารก็ปรับเวลา
ครับ
ซึ่งแต่เดิมนโยบายของยะลาก็หมายความว่าอารุณเบิกฟ้ายะลาสะอาด
อะฮะ
ตี 3ตี 4เราออกแล้ว
ครับ
สมัยก่อนแต่พอมาหลังๆเมื่อมีเหตุการณ์ความไม่สงบ เราก็ปรับ ระยะเวลาคือจากออกตี 3ตี 4ออกมา7 โมงเช้าบ้าง6 โมงเช้าบ้างเป็นบางสาย
ครับ
แล้วแต่ความเหมาะสมของพครเหมือนกัน ซึ่งพครจะต้องสังเกตว่า
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงของถนนมันเป็นยังไงบ้างเงียบผิดปกติไหม
ครับ
หรือว่าการจราจรพลุกพล่านไหมต้องขึ้นอยู่กับพครและก็หัวหน้างานรักษาความสะอาดด้วย
ครับอย่างเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ในพื้นที่อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังเราตรงเนี้ยครับวันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องอยู่ในฐานะของคนที่เสี่ยงกับการทำงานใช่ไหมครับ ทางหน่วยงานได้มีการกำชับกำชาเขาในเรื่องอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
ถามว่าพวกเขาโดยสามัญสำนึกเขากลัวไหมเขากลัว
ครับ
ผมเองก็กลัวทุกคนก็กลัว แต่ว่าโดยจิตสำนึกของเขาเหล่านี้คือหนึ่งของเป็นหน้าที่ สองเป็นอาชีพสามเป็นการบริการสาธารณะ
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุร้ายขึ้นบ่อยครั้งอย่างนี้นะครับเคยเกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่พนักงานเก็บขยะอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยในเขตเทศบาลนครยะลาไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็
ครับ
ส่วนมากก็ ระยะเวลาจะห่างกันสมมติว่าเกิดเหตุ7 โมงเราเก็บไปก่อนแล้ว6 โมง
ครับ
บางทีเกิดเหตุ8 โมงเราเก็บไปแล้ว7 โมง
อืม
เกิดเหตุ6 โมง เราเข้าทีหลัง
ครับ
อันนี้ มัน
ครับ
จะสวนกัน
ขวัญและกำลังใจของคนที่ทำงานในพื้นที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในการเก็บขยะนี่เขามีมากน้อยขนาดไหน
ทุกคนดีมากครับ
ครับ
สังเกตดูเช้าๆเขาก็ออกทำงานปฏิบัติงานเป็นปกติทุกวัน ซึ่ง ผมก็เรียกมาสอบถามว่ากลัวไหมก็บอกว่ากลัว <laughs> แต่ว่ามันเป็นอาชีพ ก็จำเป็นต้องทำแล้วก็ ด้วยจิตบริสุทธิ์ของพวกเขาคิดว่า ไม่น่าจะมีใครมาทำอันตรายอะไรกับพวกเขา
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอลงไปในพื้นที่เห็นกองขยะสิ่งแรกที่เขาต้องทำก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่เหมือนพื้นที่อื่นคือเก็บขึ้นมาเลย ต้องทำอะไรก่อน
คือ ที่ยะลาจะแปลกกับเพื่อนคือก่อนที่รถจะเข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่ง
อ๋อ
ออกไปดูขยะก่อน
ครับ
คือ สำรวจขยะแล้วก็ รวบรวมใส่เข่งแล้วก็ลากมายังจุด เหมือนเมื่อกี้ลากมายังจุดพักขยะในถนนนั้น
ครับ ครับ
ในสมมติถนนเส้นรวมมิตรจะมีจุดพักขยะอยู่ประมาณ10 จุด
ครับ
ซึ่งตอนเช้ามืดจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณ2 คน ไปจุดขยะต่างๆที่ออกมาจาก บ้านเรือน
ครับ
ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ปลอดถังขยะ
อืม
เพราะฉะนั้นขยะจะต้องเอามาแขวนไว้ แถวหน้าบ้านทุกบ้านซึ่ง
ครับ
พนักงานขยะของเราก็จะไปเก็บใส่เข่งรวมมาซึ่ง คนพวกนี้จะ ได้รับการฝึกจากอพปรบ้างอะไรบ้างคือถ้าอะไรผิดสังเกตก็แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองทราบ
ครับ ครับนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตนี้อย่างเช่นถนนเส้นนี้คือถนนรวมมิตรนะครับชาวบ้านมีส่วนร่วมกับการช่วยรักษาความปลอดภัยดูแลเรื่องราวของขยะที่ปลอดภัยอย่างไรบ้างครับ
ปกติ เกือบจะทุกสายตอนนี้ในนครยะลาเป็น safety zone
ครับ
คือจะเข้ามาจะมีวงจรปิด
ครับ
จับภาพตลอดโดยเฉพาะถนนเส้นนี้คือรวมมิตรจะค่อนข้างจะคุมเข้ม
ครับ
จะสังเกตว่ารถเข้ามาจะได้รับการกวด
อืม
อย่าง แน่นหนาแล้วก็ชาวบ้านเอง ก็ยังเป็นหูเป็นตาให้กับ เจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันคือถ้ามีอะไรผิดปกติเขามักจะโทรแจ้งหรือรายงาน
เออผมสังเกตเห็นวันนี้พอมีพวกเรามาทำงานเนี่ยครับชาวบ้านก็เริ่มตื่นตัวนะเขาก็มามองมาถามกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้ารถขยะมันผิดเวลาไปแม้แต่สัก15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ส่วนมากโทรศัพท์จะดังที่ผม
อะฮะ
หรือไม่จะไปดังที่ท่านนายกว่าทำไมวันนี้รถขยะไม่มาเก็บ <laughs> มันเพราะอะไร
เออครับ
แต่ถ้ามันผิดปกติอะไรมาชาวบ้าน ซึ่งมีความใกล้ชิดกับท้องถิ่นอยู่แล้วก็จะโทรเรียนท่านนายกว่า
ครับ
วันนี้อาจจะไม่ปกติอะไรท่านนายกจะโทรมาสั่งการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ดีสลาตัน ณ แดนใต้นั้นถือว่าได้มีโอกาสในการเปิดพื้นที่ให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างพนักงานดับเพลิงและพนักงานเก็บขยะนะครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างพนักงานเก็บขยะนั้นพวกเขาไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะรักษาความสะอาดหรือเก็บขยะแบบพนักงานเก็บขยะทั่วๆไปแต่อีกหน้าที่หนึ่งที่แฝงเร้นเอาไว้คือพวกเขาจะต้องทำหน้าที่ ในการสอดส่องดูแลวัตถุระเบิดซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่สำหรับพนักงานดับเพลิงเองพวกเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ที่แตกต่างไปจากพนักงานดับเพลิงทั่วๆไปซึ่งอาจจะดับเพลิงตามอาคารบ้านเรือนนะครับแต่หน้าที่ของพนักงานดับเพลิงที่นี่นั้นพวกเขาต้องไปควบคุมเปลวไฟซึ่งเกิดจากการระเบิดและถือว่าเป็นการทำงานในพื้นที่เสี่ยงแต่อย่างไรก็ตามครับเราถือว่าพวกเขาก็มีส่วนสำคัญในการช่วยบรรเทาภัยอันเกิดจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้และที่สำคัญครับถือว่าได้มีโอกาสในการมาให้กำลังใจกับการทำหน้าที่ของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ซึ่งแม้จะเป็นหน้าที่เล็กๆแต่ก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้แห่งนี้ครับนี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับอย่าลืมแนะนำและติชมรายการกันเข้ามานะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงานสวัสดีครับ